ก่อนที่โลกยุคใหม่จะเต็มไปด้วยคำอธิบายจากนักโบราณคดีและแบบจำลองคอมพิวเตอร์ ก่อนที่นักสำรวจตะวันตกจะเดินทางไปจดบันทึก และก่อนที่คำว่าฟาโรห์จะกลายเป็นคำคุ้นหูที่เรารู้จัก มีชนชาติเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นที่เคยเห็นพีระมิดด้วยตาตนเองในยุคโบราณจริง ๆ และหนึ่งในนั้นคือชาวกรีก ไม่ใช่กรีกยุคคลาสสิกแบบที่เรารู้จักจากเพลโต อริสโตเติล หรือโฮเมอร์ แต่เป็นกรีกยุคแรกเริ่ม ยุคที่ตำนานยังปะปนกับความจริง ยุคที่คำบอกเล่ามีสถานะเป็นทั้งประวัติศาสตร์และนิทานในเวลาเดียวกัน และพวกเขาคือคนแรก ๆ ของโลกตะวันตกที่จดบันทึกเกี่ยวกับพีระมิดเอาไว้ เรื่องราวของบันทึกแรกสุดจากชาวกรีกโบราณ จึงไม่ใช่เพียงการบันทึกสิ่งที่เห็น แต่เป็นการบันทึกมุมมองของคนที่ไม่เข้าใจต่อสิ่งปลูกสร้างที่ลึกลับที่สุดของมนุษยชาติ และนี่คือการเดินทางย้อนเวลา ตั้งแต่วันที่กรีกพบอียิปต์ครั้งแรก จนถึงวันที่คำอธิบายของพวกเขากลายเป็นรากฐานความเชื่อที่โลกใช้กันมานานนับพันปี เราจะเริ่มจากจุดที่ความจริงกับความลี้ลับยังแยกจากกันไม่ออก และปล่อยให้เรื่องราวค่อยๆ พาเราเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการเดินเข้าสู่ทางเดินมืดใต้พีระมิด ที่ยิ่งก้าวก็ยิ่งพบคำถามใหม่ พวกเขาเป็นพ่อค้า นักเดินเรือและนักผจญภัย การเดินทางของชาวกรีกเริ่มขึ้นเมื่อพวกเขาออกจากแผ่นดินแม่เพื่อค้าขายและค้นหาความรู้ใหม่ๆ เรือไม้ของพวกเขาแล่นมาตามชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาเห็นแม่น้ำที่แตกต่างจากทุกที่ที่เคยเห็น แม่น้ำนั้นกว้างใหญ่ ราวกับเป็นสายน้ำที่เชื่อมโลกมนุษย์กับดินแดนเทพเจ้า พวกเขาเรียกมันว่าไนลอสหรือไนล์แม่น้ำที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมอียิปต์มาเกินกว่า ห้าพัน ปี และเมื่อชาวกรีกเดินลึกเข้าไปในแผ่นดิน ห่างจากปากแม่น้ำไปไม่ไกลนัก พวกเขาก็เห็นมัน สิ่งปลูกสร้างที่ไม่มีคำใดในภาษากรีกยุคนั้นสามารถนิยามมันได้ ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันผิดธรรมชาติ แทบทุกหลักฐานบ่งบอกว่ากรีกคือชาวตะวันตกกลุ่มแรกที่ได้เห็นพีระมิดด้วยตนเอง และพวกเขาแทบจะในทันทีได้ใช้สิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่น่าจะทำได้ เมื่อกรีกเห็นพีระมิด พวกเขาไม่ได้เห็นสุสาน แต่เห็นตำนานที่มีชีวิต ขนาด ความสมมาตร ความแม่นยำ มันไม่ใช่สถาปัตยกรรม แต่เป็นคำถามขนาดมหึมา นี่เลยเป็นสาเหตุที่บันทึกแรกสุดของกรีกเกี่ยวกับพีระมิด จึงเต็มไปด้วยความทึ่ง ความหวาดกลัว และความสงสัยแบบสุดขีด ตอนที่พวกเขาคิดว่าอียิปต์เป็นดินแดนแห่งเวทมนต์ และฟาโรห์คือมนุษย์ที่มีพลังเหนือมนุษย์ บันทึกแรกสุดที่มนุษย์ยุคใหม่ค้นพบเกิดขึ้นในศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสตกาล โดยชายคนหนึ่งที่ถูกเรียกกันว่า บิดาแห่งประวัติศาสตร์ เขามีนามว่า Herodotus แต่สิ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้คือ แท้จริงแล้วนักโบราณคดีบางกลุ่มเรียกเขาว่า บิดาแห่งเรื่องแต่งด้วยเหมือนกัน เพราะข้อมูลของเขาครึ่งหนึ่งเป็นตำนาน อีกครึ่งเป็นเรื่องเล่าจากชาวท้องถิ่น และบางส่วนอาจเป็นการตีความผิดจากสิ่งที่เขาไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร บันทึกของเขาคือหลักฐานตัวแรกที่มนุษย์ได้รู้ว่าบรรพบุรุษชาวกรีกเห็นพีระมิดเป็นแบบไหน เห็นอย่างไร และตีความมันอย่างไร และทั้งหมดนี้ได้หล่อหลอมความเข้าใจของโลกตะวันตกเกี่ยวกับพีระมิดยาวนานกว่า สองพัน ปี โดยที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม Herodotus เดินทางมายังอียิปต์ในช่วงที่อาณาจักรนี้เก่าแก่มากแล้ว พีระมิดสร้างเสร็จไปกว่า สองพัน ปี และความรู้เรื่องวิธีสร้างพีระมิดแทบจะสูญหายหายไปแล้วในสังคมอียิปต์เองด้วย ดังนั้นเขาจึงได้พูดคุยกับปุโรหิต กับชาวบ้าน กับผู้รักษาวิหาร และกับใครก็ตามที่อ้างว่าตนรู้เรื่องเกี่ยวกับฟาโรห์ยุคโบราณ คำบอกเล่าที่เขาได้รับจึงเป็นเหมือนเศษซากแห่งความทรงจำ แต่เป็นเศษซากที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่โลกเคยมีในยุคหนึ่ง และ Herodotus ก็จดทุกอย่างลงไป ทั้งสิ่งที่ดูสมเหตุสมผล และสิ่งที่ชวนให้เราขมวดคิ้วในยุคปัจจุบัน เช่น เขาเชื่อว่าพีระมิดสร้างด้วยแรงงานทาสชาวอียิปต์ที่ถูกบังคับใช้แรงงานอย่างโหดร้าย เขาบอกว่าคนงาน หนึ่งแสนคนถูกใช้ก่อสร้างพีระมิดครั้งละ สาม เดือน และใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ปี ทุกวันนี้ข้อมูลนี้ถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เพราะแรงงานจริงคือแรงงานผู้ชำนาญการที่ได้รับค่าตอบแทน มีบ้านพัก มีอาหารดี ไม่ใช่ทาส แต่ Herodotus ไม่รู้ เขาจึงบันทึกตามที่ได้ยิน และนั่นคือบันทึกแรกที่กรีกบอกโลกว่าพีระมิดถูกสร้างด้วยหยาดเหงื่อและเลือดของทาสนับแสน ความเชื่อนี้อยู่ยาวถึงยุคฮอลลีวูดและยังอยู่ในหัวคนอีกมากแม้กระทั่งปัจจุบัน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้บันทึกของเขาน่าสนใจ คือการตีความที่ผิดอย่างสิ้นเชิงเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของพีระมิด Herodotus เชื่อว่า ฟาโรห์คูฟู ผู้สร้างพีระมิดแห่งกีซาเป็นกษัตริย์ที่โหดร้าย และสร้างพีระมิดเพราะต้องการทิ้งผลงานอันยิ่งใหญ่ให้โลกจดจำ ถึงขั้นปิดวิหารต่างๆ และทำให้ประชาชนต้องใช้ชีวิตแร้นแค้น เขาเล่าว่า ฟาโรห์คูฟูถึงขั้นขายลูกสาวของตนเองให้เป็นหญิงงามเมือง เพื่อหาเงินมาใช้สร้างพีระมิด ข้อมูลนี้ถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่จริง แต่บันทึกของเขากลับส่งผลมหาศาล จนทำให้โลกเชื่อว่าฟาโรห์คูฟูเป็นทรราชมานานหลายยุคสมัย นี่คือพลังของบันทึกแรก แม้ผิดแต่ก็มีอิทธิพลมหาศาล ในบันทึกของ Herodotus เขายังพูดถึงวิธีการสร้างพีระมิดด้วย ซึ่งน่าสนใจมาก เขาเชื่อว่าชาวอียิปต์ใช้เครื่องยกหินแบบคานไม้ เป็นเหมือนกลไกไฮเทคแห่งยุคโบราณ ช่วยยกหินจากชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่งอย่างเป็นระบบ ปัจจุบันเราทราบว่าวิธีการจริงน่าจะเป็นระบบทางลาดที่ซับซ้อน แต่ Herodotus ไม่ได้เห็น ถ้าคุณได้ไปเห็นพีระมิดตอนที่ทางลาดทั้งหมดถูกถอดออกไปหมดแล้ว คุณก็คงสับสนเหมือนเขา จึงไม่แปลกที่ Herodotus พยายามหาคำอธิบายจากสิ่งที่เขารู้ และนั่นคือเหตุผลผิดพลาด แต่กลับกลายเป็นตำราสำหรับนักประวัติศาสตร์หลายยุคหลายสมัย สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด คือรายละเอียดที่เขาเขียนเกี่ยวกับ อุโมงค์ลับและทางเดินใต้ดินที่อยู่รอบๆพีระมิด เขาเล่าว่าพีระมิดไม่ได้มีแค่ภายนอกที่เรามองเห็น แต่ยังมีระบบห้องลับ ท่อ และอุโมงค์ซ่อนอยู่ภายในจำนวนมาก และบางส่วนก็เชื่อมต่อกับแม่น้ำไนล์ ข้อมูลนี้บางอย่างถูก บางอย่างผิด แต่สิ่งที่เรารู้แน่ ๆ คือ ชาวอียิปต์โบราณมีวิศวกรรมซ่อนอยู่ในพีระมิดมากกว่าที่ Herodotus เข้าใจเยอะมาก และเขาสัมผัสได้ถึงความฉลาดบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แม้จะอธิบายได้ไม่หมด หลังจากบันทึกของ Herodotus นักปรัชญากรีกอีกหลายคนก็เริ่มให้ความสนใจ เช่น ไดโอโดรัส ซีคูลัส ที่เขียนในศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาล เขาบอกว่าพีระมิดไม่ได้สร้างโดยทาสและทำด้วยความศรัทธาต่อเทพ และเพื่อความเป็นระเบียบของจักรวาล เขามองพีระมิดอย่างผู้ที่พยายามเข้าใจมัน ไม่ใช่แค่ผู้จดบันทึก เขาเห็นมันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นนิรันดร์ เป็นงานศิลปะที่รวมพลังของมนุษย์กับคณิตศาสตร์บางอย่างที่ยิ่งใหญ่ แต่ถึงเขาจะพยายามตีความอย่างเป็นระบบ เขาเองก็ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมพีระมิดถึงสมมาตรเกินไป ทำไมถึงหันตรงกับทิศเหนือจริงแทบสมบูรณ์แบบ และทำไมเมื่อนานหลายพันปีผ่านไป หินแต่ละก้อนยังแนบสนิทจนแทบไม่มีช่องว่างแม้แต่ใบมีด บันทึกของกรีกช่วงนี้จึงเริ่มมีน้ำเสียงที่ต่างออกไป จากเดิมที่มองว่าพีระมิดคืออนุสาวรีย์ของทรราช กรีกยุคหลังเริ่มมองว่าพีระมิดคือเต้าปรัชญาแห่งจักรวาล สิ่งนี้กลายเป็นต้นแบบของความคิดแบบเฮอร์เมติก แนวคิดที่ว่าพีระมิดซ่อนความจริงของจักรวาลเอาไว้ ซึ่งจะบ่มเพาะจนกลายเป็นแนวคิดพีระมิดลึกลับในยุคต่อมา สิ่งหนึ่งที่ชาวกรีกเห็นตรงกันคือพีระมิดเก่าแก่เกินกว่าที่อียิปต์ยุคปัจจุบันจะเข้าใจมันได้ ถ้าคุณลองคิดตาม ตอนที่ Herodotus ไปเยือนอียิปต์ ฟาโรห์คูฟูเกิดก่อนหน้านั้นกว่า สองพัน ปี เท่ากับว่าในสายตาของชาวอียิปต์ยุคนั้น คูฟูเก่าแก่พอๆกับที่เรามองฟาโรห์คูฟูในตอนนี้ ดังนั้น ชาวกรีกจึงเริ่มสงสัยว่า แล้วใครกันแน่ที่รู้จริงเกี่ยวกับพีระมิด ความรู้หายไปได้อย่างไรในเวลาแค่ สองพัน ปี หรือแท้จริงความรู้เกี่ยวกับพีระมิดถูกตั้งใจลบ คำถามเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน และชาวกรีกคือกลุ่มแรกที่ตั้งคำถามนี้ขึ้นมา พวกเขามองพีระมิดเป็นเงื่อนไขของอารยธรรมก่อนหน้า อารยธรรมที่ไม่เคยถูกพูดถึง แต่อาจมีอยู่จริง และนี่คือเมล็ดของแนวคิดที่โลกยุคใหม่เรียกว่า อารยธรรมที่สูญหาย เมื่อเวลาผ่านไป บันทึกจากกรีกโบราณกลายเป็นทางเชื่อมระหว่าง สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คาดเดา นักปรัชญากรีกเริ่มเชื่อว่าพีระมิดอาจสร้างตามหลักคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ลึกซึ้ง มีสัดส่วนสอดคล้องกับสัดส่วนของโลก มีตำแหน่งตรงกับจุดสำคัญในท้องฟ้า และอาจเป็นสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ แม้หลายอย่างจะยังเป็นเพียงการคาดเดา แต่คำถามที่พวกเขาเริ่มถาม ได้จุดประกายให้มนุษย์ยุคต่อมา เริ่มค้นหาความลับของพีระมิดในแบบที่ต่างออกไป จนกระทั่งทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาสัดส่วน ความเอียง ทิศทาง การจัดวาง ที่แม้แต่อุปกรณ์วัดสมัยใหม่ ก็ยังต้องยอมรับว่าทำไมมันแม่นยำขนาดนี้ คำถามเดียวกันที่ชาวกรีกเคยถามเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ยังคงไม่มีคำตอบแน่ชัด เมื่อย้อนมองทั้งหมด บันทึกแรกสุดของชาวกรีกเกี่ยวกับพีระมิด ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แต่เป็นความจริงตามสายตาของผู้ที่ไม่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองเห็น แต่ความไม่เข้าใจนั้นเองกลับเป็นสิ่งที่เปิดทางให้พีระมิดกลายเป็นสัญลักษณ์ของปริศนามนุษยชาติ เพราะถ้าทุกอย่างถูกอธิบายได้ตั้งแต่แรก เรื่องราวของพีระมิดคงไม่ลึกลับเท่านี้ ผู้คนคงไม่ถาม ไม่ค้นหา และไม่หลงไหลในความยิ่งใหญ่ของมัน ชาวกรีกไม่ได้ให้คำตอบ แต่พวกเขาให้คำถาม และบางทีคำถามนั้นอาจมีความสำคัญกว่าคำตอบเสียอีก และเมื่อเรื่องราวทั้งหมดดำเนินมาถึงตอนนี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปยังพีระมิดที่ตั้งตระหง่านอยู่ตั้งแต่ยุคที่โลกยังไม่มีภาษาเขียน ไม่มีจักรวรรดิ ไม่มีศาสนาที่เรารู้จักในทุกวันนี้ เราจะพบว่าการมีอยู่ของมันคือการประกาศความลับบางอย่างอย่างเงียบๆ เหมือนผู้สร้างต้องการสื่อสารบางอย่าง แต่ไม่ได้บอกเป็นคำพูด ไม่ได้เขียนไว้ในแผ่นศิลา ไม่ได้ฝากไว้ในตำนานใด ๆ เขาเพียงแค่สร้างมันขึ้นมา แล้วปล่อยให้คนรุ่นหลังมองมันด้วยสายตาที่ต่างกันในแต่ละยุค ชาวอียิปต์มองมันเป็นสุสาน ชาวกรีกมองมันเป็นตำนาน ยุโรปยุคกลางมองมันเป็นของปีศาจ นักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่มองมันเป็นงานวิศวกรรม นักสำรวจมองมันเป็นปริศนา นักปรัชญามองมันเป็นคติจักรวาล และคนยุคปัจจุบันก็มองมันเป็นสิ่งที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ตั้งแต่อดีตถึงอนาคต แต่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุค กี่อารยธรรม กี่ความเชื่อ มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย พีระมิดยังคงตั้งอยู่ มองโลกเงียบๆ และเหมือนกำลังบอกเราเสมอว่า ยังมีบางอย่างที่คุณไม่รู้ และบางทีเราอาจไม่เคยถูกตั้งใจให้รู้ตั้งแต่แรก